สวัสดีเอฟซีแฟนช่องเนาะจ้ะ สาวอุดรพารวยถ่ายเห็นดอกไม้งามเนาะจ้ะ หน้าบ้านสาวอุดรนี่จ้ะ งามบ่จ้ะ ดอกอีหยังจ้ะ ฮู้จักบ่น้อจ้ะ ดอกอีหยัง สาวอุดรถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ ดอกไม้หน้าบ้านสาวอุดรงามงามเลยจ้ะ ยามมันอันนั้น มันจะเป็นดอกเต็มต้นอยู่ เขาฮ้องต้นอีหยังล่ะจ้ะ สาวอุดรสิมาเว้าเรื่องหวยเนาะจ้ะ มาเว้าเรื่องหวย เว้าเรื่องหวยนั่งเอาเนาะจ้ะ หลวงพี่บ่อยากดังว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ฉายาเพิ่นเด้อจ้ะ หลวงพี่บ่อยากดังว่าซั่นว่า เพิ่นฝากลงช่องเนาะจ้ะ เพิ่นบ่อยากดัง หลวงพี่บ่อยากดัง ฉายาเนาะจ้ะ <laughs> สาวอุดรก็คิดขำอยู่ดอก เพิ่นตั้งฉายาของเพิ่น หลวงพี่บ่อยากดังว่าซั่นว่า <laughs> จ้ะ สำหรับหลวงพี่ หลวงพี่บ่อยากดังเนาะจ้ะ ฉายาเพิ่น หลวงพี่บ่อยากดังว่าซั่น สาวอุดรพารวยเว้ายามใดก็ยังสิอยากหัวอยู่เนาะจ้ะ หลวงพี่บ่อยากดัง ฉายาเพิ่นเนาะจ้ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อจ้ะ ฉายาหลวงพี่บ่อยากดังว่าซั่นเนาะจ้ะ เพิ่นโทรมาเนาะจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นนั่งเอาว่าซั่นว่า เลขนั่งเอา ลองเบิ่งเด้องวดแรกเด้อว่าซั่นว่า 038 038 ว่าซั่นจ้ะ จ้ะ ฉายาเนาะจ้ะ ฉายาหลวงพี่บ่อยากดังว่าซั่นว่า เพิ่นโทรมาเนาะจ้ะ หาสาวอุดรพารวย คิดพ้อยามใดก็ยังคิดอยากหัวขวัญฉายาอยู่เนาะจ้ะ หลวงพี่บ่อยากดังว่าซั่นว่า เพิ่นฝากแนวทางเด้อจ้ะ เพิ่นฝากแนวทางตัวเลขเนาะจ้ะ เพิ่นนั่งเอางวดแรกเด้อจ้ะ สำหรับหลวงพี่บ่อยากดังว่าซั่นว่า <laughs> สาวอุดรฟังยามใดก็ยังคิดขำอยู่เนาะจ้ะ สำหรับฉายาหลวงพี่บ่อยากดัง เพิ่นนั่งเอางวดแรกเด้อจ้ะ ก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน สำหรับตัวเลขของหลวงพี่บ่อยากดังเนาะจ้ะ ของเพิ่นก็ได้มา 803 เนาะจ้ะ 803 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อจ้ะ เป็นแค่แนวทาง สาวอุดรพารวยก็บ่ฟันธงว่ามันสิออกตัวนี้เนาะจ้ะ สำหรับแนวทางของหลวงพี่บ่อยากดังว่าซั่นจ้ะ ฉายาเด้อจ้ะ เพิ่นฝากลงช่องเนาะจ้ะ งวดแรกเด้อจ้ะ หลวงพี่บ่อยากดังเนาะจ้ะ 803 803 เลขเพิ่นนั่งเอาเด้อว่าซั่น ลองเบิ่งเด้อจ้ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะจ้ะ เป็นแค่แนวทาง จ้ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะ สาวอุดรลงให้ของเลขนั่งเอาเนาะจ้ะ เลขนั่งเอาของหลวงพี่บ่อยากดังเพิ่นว่าเนาะจ้ะ ฉายาเพิ่นเด้อจ้ะ หลวงพี่บ่อยากดัง สำหรับตัวเลขของหลวงพี่บ่อยากดังเนาะจ้ะ สาวอุดรพารวยถ่ายให้เห็นเด้อจ้ะ ตัวเลขของหลวงพี่บ่อยากดังว่าซั่น ฉายาเพิ่นเนาะจ้ะ สาวอุดรฟังยามใดก็ขำยามนั้นเนาะจ้ะ ฉายาของเพิ่น หลวงพี่บ่อยากดังว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นเน้นอยู่ที่ 803 เนาะจ้ะ เพิ่นให้มา 038 803 แต่ว่าเพิ่นเน้นอยู่ที่ 803 เนาะจ้ะ 703 น่ะเพิ่นซื้อลงไว้เด้อจ้ะ เพิ่นให้ลงไว้เนาะจ้ะ แต่ว่าตัวเน้นๆ ของเพิ่นก็คือ 803 เนาะจ้ะ 803 เลขนั่งเอาเนาะจ้ะ หลวงพี่บ่อยากดังเด้อจ้ะ งวดวันที่ 16 มีนา 66 เนาะจ้ะ อย่าลืมเด้อจ้ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน สำหรับเลขของหลวงพี่นั่งเอา หลวงพี่บ่อยากดังเนาะจ้ะ ฉายาเพิ่น สาวอุดรฟังยามใดก็ขำยามนั้นเนาะจ้ะ ฉายาเนาะจ้ะ หลวงพี่บ่อยากดังเพิ่นว่าเนาะจ้ะ ฉายาเด้อจ้ะ คันเข้างวดนี้สาวอุดรก็สิตามให้เด้อจ้ะ เพิ่นว่าลองเบิ่งแหน่เด้อว่าซั่นว่า นั่งเบิ่งเทื่อแรกเด้นี่ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็นโตเด้อจ้ะ เพิ่นนั่งเนาะจ้ะ หลวงพี่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็นโตพุ้นเด้อ เพิ่นว่า ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเด้อจ้ะ สำหรับเลขนั่งเอาของหลวงพี่บ่อยากดังเนาะจ้ะ สำหรับตัวเลขเนาะจ้ะ ก็ดีกว่าเฮาเดาเนาะจ้ะ เพราะว่ามีหลายอาจารย์มาให้แนวทางเนาะจ้ะ ให้เฮาเลือกได้เนาะจ้ะ ว่าเฮาจะมักอาจารย์ใดบ่มักอาจารย์ใดน่ะแม่จ้ะ ดีกว่าเฮาเดาซื้อเนาะจ้ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเด้อจ้ะ สำหรับแนวทางของหลวงพี่บ่อยากดังว่าซั่นเนาะจ้ะ ฉายาเพิ่นเด้อจ้ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านจ้ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เห็นคักๆ เด้ว่าซั่นว่า จ้ะ สำหรับตัวเลขเนาะจ้ะ ของหลวงพี่นั่งเอาเนาะจ้ะ สาวอุดรก็เห็นแล้วเนาะจ้ะ หลวงพี่นั่งเอา หลวงพี่บ่อยากดังเนาะจ้ะ ฉายาหลวงพี่บ่อยากดัง สาวอุดรให้เบิ่งแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่าก็มันก็มาตรงกันกับเลขของป้าอุดรฝันแม่นอยู่เด้เนาะจ้ะ ที่สาวอุดรลงคลิปให้ไปก่อนๆ น่ะเนาะจ้ะ ของตัวเลขของป้าอุดรฝันแม่นเนาะจ้ะ งวดนี้ของป้าอุดรฝันแม่นมีอยู่สองคลิปเด้อจ้ะ ป้าอุดรฝันแม่นเนาะจ้ะ สาวอุดรสิให้เบิ่งตัวเลขที่สาวอุดรลงไปของป้าอุดรฝันแม่นเนาะจ้ะ สำหรับของป้าอุดรฝันแม่นเนาะจ้ะ นี่จะเป็นฝันแรกของป้าอุดรฝันแม่นเนาะจ้ะ ที่ลงไปเพิ่นให้อยู่ที่ 870 070 แล้วก็เน้นที่ 70 เนาะจ้ะ ของป้าอุดรฝันแม่น แล้วไม่มีอีกอันนึงเนาะจ้ะ มีอีกอันนึง งวดนี้ป้าอุดรฝันแม่นให้มาอยู่สองคลิปเนาะจ้ะ นี่จะเป็นอีกอันนึงที่ลงไปที่หลังของป้าอุดรฝันแม่นเนาะจ้ะ 038 03 08 38 เนาะจ้ะ สาวอุดรว่ามันมาตรงกันกับเลขของหลวงพี่นั่งเอาแม่จ้ะ สาวอุดรจะให้เบิ่งใส่กันเด้อจ้ะ อันนี้จะเป็นของแม่อุดรเนาะจ้ะ แนวทางของแม่อุดร 038 03 08 38 เนาะจ้ะ ของแม่อุดร กับของหลวงพี่บ่อยากดังเนาะจ้ะ บ่จ้ะ หลวงพี่บ่อยากดังก็ให้มา 038 803 703 03 08 07 เนาะจ้ะ ตัวเดียวกันเลยเนาะจ้ะ ตัวเดียวกันเลยกับเลขของคุณแม่อุดรฝันแม่นนี่เนาะจ้ะ สำหรับตัวเลขของหลวงพี่บ่อยากดังเนาะจ้ะ ฉายาเพิ่นเด้อจ้ะ หลวงพี่บ่อยากดัง สาวอุดรมาเบิ่งใส่กัน กะตัวเดียวกันคล้ายๆ กันเนาะจ้ะ สองอาจารย์เนาะจ้ะ ก็มาลองเบิ่งเด้อจ้ะว่าเพิ่นสิเข้าบ่เนาะจ้ะ สำหรับสองเซียนเนาะจ้ะ ของหลวงพี่นั่งเอากับแม่อุดรฝันแม่นเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นสิเข้าบ่เนาะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเด้อจ้ะ เป็นแค่แนวทาง สาวอุดรก็บ่รู้คือกันว่ามันสิออกตัวใดเนาะจ้ะ ก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน ทั้งสองแนวทางเนาะจ้ะ แม่อุดรฝันแม่นกับหลวงพี่นั่งเอาเนาะจ้ะ หลวงพี่นั่งเอา ฉายาเพิ่นสาวอุดรเว้ายามใดสาวอุดรก็ยังคิดขำอยู่เนาะจ้ะ สุดท้ายนี่สาวอุดรพารวยก็ฝากช่องเด้อจ้ะ สาวอุดรพารวย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์สาวอุดรนำเด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะ สุดท้ายสาวอุดรพารวยก็ขอบคุณสวัสดีเด้อจ้ะ